สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทัชยาประจันตเสน นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ในวันนี้นะคะเราก็จะมาชี้แจงในเรื่องของการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ หรือ OBEC Awards ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ การดำเนินงาน เกี่ยวกับการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐหรือ OBEC Awards นะคะ ซึ่งในส่วนของสพป.ชลบุรีเขต 1นั้นนะคะ เราได้ดำเนินการ แจ้งทางสถานศึกษาไปแล้วนะคะ แล้วก็ แจ้งให้ผู้ที่มีคุณสมบัตินะคะ ที่ประสงค์จะเสนอชื่อเข้าร่วมการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐซึ่ง ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 นะคะ ผู้เสนอชื่อก็ได้แอดเข้ากลุ่ม LINE OBEC Award Chon1 เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตามที่ผ่านมานั้นนะคะ ทางเขตพื้นที่ได้แจ้งให้จัดส่งผลงานจำนวน 3 เล่ม และแบบประเมินคุณสมบัติจำนวน 3 เล่มนะคะ ณ วันนี้คำตอบสุดท้ายคือให้ส่งถึงกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสพป.ชลบุรีเขต 1นะคะ ภายในวันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคม 2565 นะคะ เราเลื่อนมาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้สุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูว่าเอกสารที่จะต้องนำส่งสพป.ชลบุรีเขต 1นะคะ อันนี้เป็นการประกวดระดับเขตพื้นที่การศึกษา ขออนุญาต เล่าให้ฟังย้อนหลังนิดนึง คือเนื่องจากว่าทางชลบุรีเขต 1นั้นเราดำเนินการล่วงหน้า ณ เวลานี้นะคะยังไม่มีหนังสือแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรจากเจ้าภาพระดับภาคหรือจากสพฐนะคะ แต่ทางกลุ่มพัฒนาครูได้ประสานกับทางสพฐแล้วนะคะ ซึ่งก็มีการ เลื่อนกำหนดวันต่างๆ ณ เวลานี้นะคะ ที่ทราบมาก็คือสพฐจะมีการจัดประชุมเจ้าภาพระดับภาคในปลายเดือนนี้นะคะ โดยประมาณก็คือวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 กรกฎาคม 2565 เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงได้เลื่อนให้ท่านอีก นะคะ โดยให้ท่านส่งเอกสารภายในวันที่ 11 กรกฎาคมนะคะ ไม่เกิน 16:30 น.คือท่านใดเสร็จก่อนก็สามารถจัดส่งได้ก่อนนะคะ ทีนี้มาดูว่าในซองเอกสารที่เราจะดำเนินการนั้นนะคะ เราจะแบ่งเป็น2ซอง ซองที่ 1 นั้นบรรจุเล่ม เอกสารสรุปผลการปฏิบัติงานนะคะ โดยไม่ต้องระบุว่าระดับใดนะคะ ซึ่งเอกสารสรุปผลการปฏิบัติงานนี้นะคะ ไม่เกิน100หน้ารวมภาคผนวกนะคะทางนี้เราจะไม่นับปกคำนำสารบัญนะคะในระดับเขตเราให้จัดทำจำนวน3เล่ม แต่กรณีที่ท่านได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนระดับเขตไประดับภาคท่านจะต้องจัดทำทั้งหมด4เล่มนะคะก็คือทำเพิ่มอีก1เล่ม ส่วนซองที่2นะคะให้บรรจุแบบประเมินคุณสมบัติจำนวน3เล่มนะคะซึ่งแบบประเมินคุณสมบัตินี้นะคะได้ส่งไปให้ในกลุ่มไลน์แล้วเรียบร้อยนะคะ จะมีแบบประเมินคุณสมบัติประเภทบุคคลก็คือตำแหน่งครูนะคะตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาหรือประเภทหน่วยงานก็คือของสถานศึกษานะคะ เห็นไหมคะจะบอกชี้แจงว่ากรณีถ้าเป็นบุคคลนั้นให้แนบสำเนากพ.7นะคะถ้าเป็นกรณีที่เป็นสถานศึกษาท่านก็แนบรายละเอียดตามตัวชี้วัดเช่น สถานศึกษานั้นจะต้องมีผลงานระดับภาคขึ้นไปประมาณนี้นะคะขอให้ท่านกรุณาไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแบบเป็นไฟล์ Word ส่งไปให้แล้วนะคะ ที่สำคัญคือท่านอย่าลืมใส่รหัสกิจกรรมการประกวดนะคะ แล้วนะคะเน้นเลยว่าทั้งสองซองท่านไม่ต้องปิดผนึกซองเนื่องจากเวลาที่ท่านจัดส่งมาเราต้อง เปิดเอามาดูก่อนนะคะว่าท่านทำถูกต้องหรือไม่นะคะ ลำดับต่อไปก็คือเราแจ้งอยู่แล้วนะว่าให้จัดเอกสารผลงานเนี่ยส่งถึงสพป.ชลบุรีเขต1ภายในวันจันทร์ที่11กรกฎาคม 2565 นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าในการจัดพิมพ์นะคะหน้าปกจัดพิมพ์ซองทำอย่างไรนะคะซึ่งมีคุณครูนะคะได้สอบถามมาว่ากรณีที่เป็นกพ.7นั้นนะคะก็ให้ท่านถ่ายมาให้ครบทุกหน้าเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องดูตั้งแต่ท่านบรรจุนะคะจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือดูในคุณสมบัติ คือผู้ที่มีคุณสมบัติก็คือจะต้องดำรงตำแหน่งใน รางวัลที่ท่านเสนอเช่นเป็นคุณครูเนี่ยก็ต้องดำรงตำแหน่งมา ไม่น้อยกว่า2ปีอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยจึงต้องให้ท่านถ่ายกพ.7มาให้เราตรวจสอบด้วยนะคะเนื่องจากว่ามีผู้ส่งณเวลานี้ก็เกือบ100ท่านนะคะ ตัวอย่างการพิมพ์หน้าซองเอกสารนะคะ เน้นย้ำเลยก็คือ เลขรหัสกิจกรรม6หลักนะคะคือ2ซองนี้ต่างกันแค่ซองที่1เป็น รายงานสรุป รายงานผลการปฏิบัติงานส่วนซองที่2เป็นแบบประเมินคุณสมบัติเบื้องต้นซึ่งได้ส่งไปให้ในกลุ่มไลน์แล้วด้วยนะคะเป็นไฟล์ Word นะคะเผื่อท่านที่จะ ได้ไปจัดทำไปพิมพ์เพิ่มเติมนะคะตาม ผลงานของท่านตามรางวัลที่ท่านเสนอขอนะคะตัวอย่างการพิมพ์ปกเอกสารเช่นเดียวกันก็จะพิมพ์เหมือนกับ หน้าปก ซองเอกสารที่จะส่งให้นะคะท่านจะใส่ชื่อขอโทษจะใส่รูปจะใส่ รายละเอียดตัวอื่นเพื่อความสวยงามไม่ว่ากันแต่ที่สำคัญคือสาระสำคัญที่เรามีตัวอย่างให้ท่านดูนี้ท่านต้องใส่มาให้ครบนะคะเพื่อความสะดวกในการดำเนินการจัดทำ ดำเนินการในระดับตั้งแต่ระดับเขตระดับภาคไปนะคะเขาจึงกำหนดไว้ว่าท่านสิ่งที่ท่านจะต้องมีนะคะทั้งในหน้าปกเล่มเอกสารหรือหน้าปกซองเป็นอย่างไรนะคะขอความกรุณาว่าให้ท่าน ไปเปิดดู อีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเหมือนกันนะคะชื่อระบุว่าเป็นเล่มรายงานนะคะมีรหัส6ตัวนะคะ รับรางวัลครั้งนี้เป็นครั้งที่11นะคะปีการศึกษา 2564 แล้วรายการที่ท่านยื่นเสนอขอรับรางวัลเป็นชื่อรายการอะไรครูผู้สอนยอดเยี่ยมหรือผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีรางวัลเยอะแยะมากมายนะคะระดับอะไรแล้วก็ด้านไหนนะคะการดำเนินการประกวดมันมีหลายรางวัลแต่ละรางวัลจะมี3ด้านนะคะประมาณนี้ เอามาดูคุณสมบัติเบื้องต้นนิดนึงนะคะ ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้ส่งไปให้ที่สถานศึกษาเรียบร้อยแล้วเนาะอย่างเช่นผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมเนี่ยเราก็ระบุไว้เลยว่าอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่ท่านสามารถไปดูในคู่มือได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่า2ปีนับถึงวันที่ยื่นขอรับการประเมินนะคะเรายื่นขอรับการประเมินวันไหนที่ท่านยื่นนะคะโดยที่เรากำหนดไว้ว่าให้ส่งก็ประมาณเดือนกรกฎาคม 2565 เนี่ยนะคะ และทุกท่านที่ยื่นขอจะต้องไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยแล้วก็ปฏิบัติตนนะคะให้เหมาะสมสมควรที่จะได้รับ การคัดเลือกให้ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ประมาณนี้นะคะคุณสมบัติเบื้องต้นส่วนใหญ่ทุกจะเห็นได้ว่าทุกตำแหน่งนะคะคุณสมบัติก็จะคล้ายๆกันอันนี้คือประเภทบุคคลนะคะ1 2 3 4ในส่วนของถ้าเป็นประเภทหน่วยงานก็คือเป็นสถานศึกษา แน่นอนทุกสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่แล้วแต่ว่า มันจะมีตัวชี้วัดหนึ่งที่ระบุว่าจะต้องได้รับรางวัลไม่ต่ำกว่าระดับภาคประมาณนี้นะคะ และแต่ละท่านนะคะจะต้อง ในการที่จะยื่นประกวดเนี่ยท่านก็สามารถที่จะ ยื่นได้2ด้านหรือ2ประเภทหรือ2รหัสอะค่ะ ถ้าทุกท่านดูตามตาราง Excel ที่ได้เคยส่งให้ท่านดูนะคะท่านสามารถต่อหนึ่งท่านเนี่ยท่านสามารถอาจจะยื่นประเภทบุคคลทั้ง2รายการหรืออาจจะเป็นประเภทบุคคลหรือประเภทหน่วยงานประมาณนี้นะคะแต่เมื่อท่านเป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกไประดับภาคไประดับชาติแล้วท่านสามารถรับรางวัล ชนะเลิศเหรียญทองในระดับชาติได้เพียง1ประเภท1รางวัล1ด้านเท่านั้นนะคะ การแก้ไขคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะก็จะมี แจ้งไปนะคะในใบ เพิ่มเติมอยู่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยเขาจะบอกว่า ปีที่ผ่านมาก็คือ ปีงบประมาณ 2564 แต่จะเป็นผลงานของปีการศึกษา 2563 คือปีที่ผ่านมานั้นนะคะเขายกเลิกผลการทดสอบ NT และ ONET นะคะซึ่งดิฉันได้ประสานงานกับสพฐไปแล้วนะคะ ทางสพฐก็แจ้งว่ายังคงใช้เหมือนปีนี้ก็คือยังใช้เหมือนปีที่แล้วประมาณนี้นะคะ เรื่องคะแนนก็คือทุกท่านนะคะที่ได้คะแนน85%ขึ้นไปก็คือถ้าผ่านจากเขตไปภาคนะคะจากภาคไปชาติเนี่ยระดับภาคไประดับชาติเนี่ยนะคะถ้าเป็นตัวแทนคือได้คะแนน85%ขึ้นไปนะคะแล้วก็3ลำดับแรกที่จะส่งไประดับชาติประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ ให้เจ้าภาพเขาเป็นผู้ดำเนินการนะคะอันนี้ก็จะขยายความตามหน้าแรกๆที่นำเรียนไว้นะคะก็คือเล่มรายงานไม่เกิน100หน้ารวมภาคผนวกนะคะใส่รหัสอะไรให้ถูกต้องนะคะที่จะเน้นย้ำของท่านก็คือหน้านี้ค่ะ ในเรื่องของการรับรองเล่มรายงานของผู้บังคับบัญชาท้ายคำขอการรับรองในเล่มรายงานจะมี2ตัวนะคะอันนี้คือรับรองท้ายหมายความว่าพอท่านเขียนรายงานไปจนหน้าสุดท้ายเนี่ยจะต้องลงลายมือชื่อถูกไหมคะว่าท่านเป็นผู้รายงานแล้วก็ลงลายมือชื่อของผู้รับรองซึ่งหมายเหตุไว้ให้ท่านดูแล้วถ้าเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนหรือคุณครูหรือลูกจ้างผู้บังคับบัญชาที่จะเซ็นรับรองให้ท่านคือผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ถ้าท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้เสนอหรือท่านจะเสนอประเภทสถานศึกษาผู้รับรองคือผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่เห็นไหมคะระบุไว้ชัดเจนเพราะฉะนั้นนำเรียนว่าถ้ากรณีที่ผู้บริหารเสนอนะคะหรือว่าเสนอของสถานศึกษานั้น นะคะท่านไม่ต้องพิมพ์ชื่อมานะคะให้ท่านเว้นว่างไว้เพื่อความสะดวกเนื่องจากว่าถ้าเกิดกรณีที่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านไปราชการก็ผู้ที่รักษาการสามารถเซ็นได้เลยนะคะ เน้นย้ำอีกครั้งถ้าเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นครูเป็นลูกจ้างนะคะผู้บังคับบัญชาคือผู้อำนวยการโรงเรียนท่านเซ็นมาเลยให้เรียบร้อยแต่ถ้าท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะหรือท่านเสนอในส่วนของสถานศึกษายอดเยี่ยมอย่างเงี้ยนะคะให้ท่านเว้นว่างไว้คือตัวเองเซ็นชื่อมานะคะตัวท่านผู้บริหารเซ็นชื่อมาแต่ว่าทางเขตพื้นที่เว้นไว้ไม่ต้องระบุชื่อของท่านผู้อำนวยการเขตนะคะเดี๋ยวทางเขตดำเนินการให้เองอันนี้เป็นการรับรอง เล่มรายงานส่วนอีกหน้าหนึ่งเป็นการรับรองเอกสาร หมายความว่าเวลาที่ท่านจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานเนี่ยนะคะจะต้องมีการรับรองสำเนาเอกสารก็คือเราจะต้องรับรองทุกฉบับถูกไหมคะแต่ในการประกวด OBEC Award เนี่ยนะคะเราให้ท่านจัดทำเพียงหน้าเดียวหน้านี้พิมพ์ตามนี้เลยค่ะซึ่งแบบเนี่ยได้ จะอยู่ใน PowerPoint ที่ส่งไปให้ท่านดูนะคะ แล้วก็พิมพ์ตามแบบเลยนะคะแต่แตกต่างกันก็คือชื่อสกุลตำแหน่งโรงเรียนแล้วก็ รางวัลที่ท่านเสนอนะคะรหัสก็จะเป็นของส่วนตัวท่านเองลงชื่อก็ลงชื่อท่านผู้เสนอรางวัลตำแหน่งอะไรวันที่เสนอนะคะ ส่วนผู้รับรองจะเช่นเดียวกับเมื่อสักครู่นี้นะคะตามนี้เลยนะคะ หน้านี้การรับรองสำเนาเอกสารนี้เอาไว้ตรงไหนนะคะหมายเหตุบอกท่านไว้แล้วว่า ให้ใส่ไว้หน้าแรกของเอกสารก็คือก่อนสารบัญสมมุติท่านมีหน้าปกใช่ไหมคะมีคำนำท่านก็ใส่อันนี้ก่อนแล้วถึงจะเป็นสารบัญนะคะก็คือเป็นหน้าคำรับรองเอกสารนะคะ ถัดมานี้ก็จะเป็นเกณฑ์การได้โล่หรือเกียรติบัตรก็ภาพรวมทั่วไปนะคะคะแนน90ขึ้นไปท่านได้เหรียญทองนะคะถ้า85นะคะถึง89ได้เหรียญเงินถ้าต่ำกว่า85ท่านก็จะได้แค่รางวัลเข้าร่วมนะคะ นี่จะไปชัดเจนตอนระดับชาตินะคะว่าใครจะได้ชนะเลิศก็คือสมมุติได้90 91 92 97อย่างเงี้ยนะคะคนที่ได้สูงที่สุดของ90นะคะมากที่สุดก็ได้จะเป็นชนะเลิศก็คือได้โล่นั่นเองก็ถือว่าเป็นรางวัลระดับชาติที่กคศรับรองให้นะคะอันนี้เป็นเกณฑ์การได้โล่ นะคะ คือ PowerPoint นี้เรานำมาจากปีที่ผ่านมาของเจ้าภาพระดับภาคนะคะเขาก็จะมีข้อสังเกตแนะนำเรานะคะว่ามันอาจจะมีการผิดพลาดเช่นลงทะเบียนผิดนะคะลง คือให้เขตพื้นที่ตรวจสอบแต่ที่ผ่านมาเขตของเรานะคะชลบุรีเขต 1ก็ได้รับการชื่นชมนะคะเราตรวจสอบให้ค่อนข้างละเอียดนะคะเราก็ลงทะเบียนให้ทันเวลาเราจึงได้ดำเนินการรีบทำก่อนนะคะ ขอให้ท่านได้ไปอ่านเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะกรณีสำหรับโรงเรียนขยายโอกาสนะคะเขาก็เน้นย้ำว่าเฉพาะผู้บริหารและสถานศึกษาท่านก็จะต้องส่งในกลุ่มรายการโรงเรียนขยายโอกาสเท่านั้นนะคะซึ่งก็มี3ด้านเหมือนรายการอื่นๆนะคะ แนวทางนี้เป็นระดับภาคก็ไม่ต้องดูทีนี้ขออนุญาต คือตอนที่ PowerPoint ที่ส่งไปครั้งที่แล้วไม่ได้เพิ่มเฟรมนี้นะคะทำเพิ่มให้หมายความว่านอกเหนือจากข้อมูลที่เราส่งให้ท่านในกลุ่ม LINE แล้วนะคะท่านก็สามารถที่จะสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐเนี่ยได้ที่ทางหน้าเว็บไซต์ของสพป.ชลบุรีเขต 1นะคะเข้าไปที่กลุ่มพัฒนาครูนะคะพอเข้าไปที่กลุ่มพัฒนาครูเสร็จแล้วท่านก็ไปเลือกตรง OBEC Award นะคะก็จะมีแยกให้ท่านเห็นชัดเจนนะคะว่าเป็นรายละเอียด ก็คือหนังสือที่เราแจ้งไปนะคะมีสิ่งที่ส่งมาด้วยอะไรเราก็อยู่ในนั้นทั้งหมดนะคะหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราดำเนินการเรามีการพิมพ์เกียรติบัตรคือเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับ OBEC Award จะอยู่ ในไดรฟ์ที่ทางกลุ่มพัฒนาครูได้จัดทำไว้นะคะท่านสามารถไปสืบค้นข้อมูลได้เลยนะคะส่วนในเรื่องของคลิปชี้แจงที่ผ่านมาเราทำไปแล้ว2คลิปนะคะแล้วคลิปนี้จะเป็นคลิปที่1ของปีงบประมาณ 2565 แล้วก็เป็นคลิปที่ 3 ของการชี้แจงในเรื่องของการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐหรือ OBEC Award นะคะ ท่านก็สามารถไปติดตามรับชมได้ตรงนั้นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ท่านที่สนใจนะคะ นี่คือเราร่างปฏิทินคร่าวๆนะคะร่างปฏิทินมาว่า เราทำมาตั้งแต่มีนานะซึ่งหนังสือยังไม่มาหรอกเราใช้วิธีประสานกับสพฐว่ามีการประกวดแน่นอนใช่ไหมโดยประมาณช่วงเวลาเท่าไหร่เราจึงรันงานนะคะตามไทม์ไลน์แล้วก็ที่ผ่านมาที่มีการเลื่อนเนื่องจากว่าเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มีเวลาในการจัดทำข้อมูลให้มันเป็นปัจจุบันที่สุดนะคะคำตอบสุดท้ายคือให้ส่งภายในวันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคม 2565 นะคะก็เวลาราชการนะคะเราก็ประมาณการว่าเราคาดว่าจะประกาศรายชื่อระดับเขตภายในเดือนกรกฎานะคะแล้วถ้าเจ้าภาพระดับภาคแจ้งมาเนี่ยเรายังไม่แน่ใจนะคะนี่เราประมาณไว้เฉยๆว่าถ้าเขาแจ้งมาว่าส่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาแจ้งมานะคะเราก็รอหนังสือจากสพฐก่อนนะคะ ก็เน้นย้ำแค่นั้นเองว่าท่านจะต้องมีการทำรับรองเอกสารนะคะก็จะมี2แผ่นนะคะแผ่นหนึ่งก็คือรับรองท้ายเล่มคำขอนะคะใครเป็นผู้เซ็นรับรองอย่างไรเมื่อสักครู่อธิบายไปแล้วนะคะนี่เน้นย้ำให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งส่วนการรับรองสำเนาเอกสารก็คือวางไว้ก่อน สารบัญนะคะ นี่ก็มีตัวอย่างให้ดูนะคะก็จะคล้ายๆกับ เฟรมแรกๆนะคะที่ชี้แจงท่านจะมีรูปภาพสวยงามใส่ไปไม่ว่ากันแต่สาระสำคัญให้เห็นจะต้องมีนะคะ เลข6หลักนะคะอย่างตัวอย่างอันนี้003ก็คือด้านนวัตกรรมนะคะส่วน3ตัวหลังจะเป็นชื่อรางวัลอันนี้ยกตัวอย่างมานะคะให้ท่านดู นะคะว่าเป็นรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทประถมศึกษาขนาดใหญ่นะคะ ใส่ชื่อท่านนะคะใส่ตำแหน่งนะคะแล้วก็สำนักงานเขตก็จะมีเพิ่มก็คือ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์อันนี้เป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะคะสมมุติว่าท่านส่งไปแล้วกรรมการอาจจะมีข้ออยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นการประสานงานได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะซึ่ง PowerPoint นี้เดี๋ยวชุดนี้นะคะจะเป็นล่าสุดเดี๋ยวจะส่งให้ท่านอีก ในกลุ่ม LINE นะคะสำหรับการชี้แจงในวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ชี้แจงอะไรมากมายแต่ที่นำมาเรียนให้ท่านทราบเนื่องจากว่ามีหลายท่านก็ถามมาไลน์ส่วนตัวนะคะก็เลยขออนุญาต นำเรียนให้ทุกท่าน เพราะว่ามีบางท่านที่เป็นมือใหม่นะคะเพิ่งส่งมาก็ ขอให้กำลังใจทุกท่านนะคะท่านตั้งใจทำงานแล้วก็อยากให้ท่านได้มีรางวัลเชิดชูเกียรตินะคะซึ่งเป็นที่ความภาคภูมิใจของตัวท่านเองของสถานศึกษารวมมาถึงเป็นความภาคภูมิใจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต1นะคะ สำหรับการชี้แจงในวันนี้ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะคะเราคาดหวังว่าเราจะพาท่านไปรับโล่สำหรับปีงบประมาณ 2565 ซึ่งเป็นผลงานของปีการศึกษา 2564 ขอบคุณและสวัสดีค่ะ